วันนี้เป็นวันที่หลายคนคงไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เมื่อเช้านี้พระธรรมวชิสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ได้ออกคำสั่งอนุญาตให้พระราชวิสุทธิประชานาถหรือที่เราเรียกกันว่า หลวงพ่ออลงกตลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุอย่างเป็นทางการแล้ว มีผลตั้งแต่วันนี้ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีกระแสข่าว และการตรวจสอบเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินบริจาคภายในวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในการดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ผู้ป่วยมะเร็ง และผู้ด้อยโอกาสมานานกว่า สามสิบ ปี ก่อนหน้านี้ทางวัดเคยเลื่อนการแถลงข่าวชี้แจงออกไปหลายครั้ง จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม หลวงพ่ออลงกตได้ตัดสินใจประกาศลาออกจากตำแหน่ง โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความโปร่งใสในการตรวจสอบข้อเท็จจริง ตอนนี้วัดพระบาทน้ำพุยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ตามปกติ และผู้ป่วยที่อยู่ในการดูแลก็ยังคงได้รับการรักษาต่อไป แต่บรรยากาศภายในวัดเงียบกว่าปกติมาก เพราะหลวงพ่ออลงกตที่เคยออกมาต้อนรับแขกผู้มาเยือนทุกวันอาทิตย์ ก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกแล้ว สิ่งที่น่าสนใจคือ การลาออกครั้งนี้มีขั้นตอนที่ซับซ้อน ต้องผ่านการอนุมัติจากเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ และเจ้าคณะจังหวัด ก่อนจะมาถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจริงจังของเรื่องนี้
สำหรับผลกระทบจากการลาออกครั้งนี้ สังคมไทยแบ่งออกเป็นสองค่ายชัดเจน ค่ายหนึ่งเห็นว่าการลาออกเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อความโปร่งใสและการตรวจสอบที่เป็นธรรม ในขณะที่อีกค่ายรู้สึกเสียดายและเป็นห่วงอนาคตของผู้ป่วยที่อยู่ในการดูแล ผู้ป่วยหลายรายที่อาศัยอยู่ในวัดได้ออกมายืนยันว่า หลวงพ่ออลงกตไม่เคยเรียกเก็บเงินค่ายา และพวกเขาสามารถไปรับยาต้าน เอช ไอ วี ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้เอง ซึ่งข้อมูลนี้เป็นการโต้แย้งข้อกล่าวหาบางประการที่เกิดขึ้น สิ่งที่น่าติดตามคือ การดำเนินการตรวจสอบจะเป็นอย่างไรต่อไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายแห่งรวมถึงกองปราบปราม และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ยังคงดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ เพื่อให้เกิดความชัดเจนและความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย การลาออกครั้งนี้ยังส่งผลต่อการบริหารจัดการวัดในอนาคต วัดพระบาทน้ำพุจะต้องมีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสคนใหม่ และอาจมีการปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการเงินบริจาคให้มีความโปร่งใสมากขึ้น สำหรับเราประชาชนธรรมดา เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญ เรื่องความโปร่งใสในการบริหารจัดการเงินบริจาค และความสำคัญของการตรวจสอบที่เป็นธรรม แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ควรลืมคุณงามความดีที่วัดพระบาทน้ำพุได้ทำมาตลอด สามสิบ ปี ในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส หวังว่าผลการตรวจสอบจะออกมาอย่างเป็นธรรม และวัดจะสามารถดำเนินพันธกิจเพื่อสังคมต่อไปได้อย่างโปร่งใสและยั่งยืน